สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ ไม่ต้องแตกตื่นนะฮะ วันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft นะครับกับ mod Pixelmon อยากเล่นครับ <laughs> ผมอยากเล่น ตอนนี้คือผมลืมหมดแล้วว่าเกมนี้มันเล่นยังไง ได้ถูกอัปเดตมาแล้วถึง 9 เจน ล่าสุดที่ผมเล่นอ่ะ มันจบอยู่แค่เจน 7 เจน 8 ผมไม่ได้แตะเลยนะ คิดว่าผมเลือกตัวอะไรครับ แน่นอนครับ <laughs> โมคุโร่ครับ <laughs> โอ้ยทุกอย่างยังเหมือนเดิม นี่คือไม่เล่นนานมาก ไม่เล่นนานมากจริงๆครับ โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ ค้นพบหมู่บ้านแล้วอะ เฮ้มันมีหมู่บ้านอยู่แล้วเหรอ แต่ไม่ฮะ เราจะไม่พึ่งพาหมู่บ้าน เราจะ ทำในสิ่งที่เราอยากทำนะครับ เราเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์นะครับ อยากทำอะไรก็ทำ แต่รู้สึกว่ามัน ดูหน่วงๆแฮะ อันดับแรกนะฮะ เราต้องหาแหล่งถิ่นฐานที่ดีที่สุด ตรงนี้มันดีไหม มันก็ดีแหละ มีโปเกมอนเซ็นเตอร์หรือเปล่า เดี๋ยวย้อนกลับไปใหม่แป๊บหนึ่ง นี่ป่ะ สีแดงนี้น่าจะใช่นะครับ โอ้เสียงอะไรวะเนี่ย มีพร้อม มี PC ด้วย เดี๋ยวนะ มีเครื่องเทรดด้วย โอ้ แล้วนี่อะไร เอ๊ะ มันเอาโอลัมเบอรี่มาทำแบบนี้ด้วยเหรอ เปลวไฟ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะ ใช่ปะเนี่ย โอ้ใช่แน่ๆเลย มันต้องใช่แน่ๆเลย คือไม่เล่นนานมากนะครับ น่าจะกี่ปีแล้วอะ2 ปีได้นะครับ 2 ปี คิดว่าอยากจะเริ่มเล่นใหม่ คืออันเก่ามันหายไปแล้วจริงๆ คือไฟล์มันหาย อุตส่าห์ตัดเสร็จไปประมาณสัก2 อันได้ คือเล่นให้มันหายคิดถึงเฉยๆอะ มันเล่นแค่ตอนเดียวพอเนาะ เอาละ เรามาเลือกสถานที่กันดีกว่าครับว่า ที่ไหนดี เอ๊ะ ผมเห็นในแมปแป๊บนะ มันกดอะไรวะ ไม่ใช่ปุ่มนี้ เอ้ย ได้ นี่ไง อยากได้ที่เดิม เนื่องจากว่ามันเป็นแหล่งเก็บเวลที่ดี คือ โมคุโร่เราเนี่ย มันเก่งนะครับ มันเป็นโปเกมอนพืชที่มันต้องสู้กับโปเกมอนน้ำ โปเกมอนดิน ถึงมันจะสามารถเก็บเลเวลได้ แต่ที่นี่มันไม่ใช่ไง มันมีอะไรเนี่ย มีนก <laughs> มีแมลง มันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เราไปสู้ในจุดที่เราสู้ได้ดีกว่า นี่ ใช่เลย โอ้โห เอ้ย นี่ไงเวล5 มา สู้ได้แหละ อุ้ย มีแดดออกด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็แดดออกได้เลยเหรอเนี่ย อ่ะ แต่ถ้าพืชตีเอา เย้เท่สวย เอ้ย อะไรแดงๆวะ ติดอะไรอะ เวล6แล้ว drop ทรายด้วย ไม่ชินเลยอะ ปกติเล่นไอ้ cobblemon มันไม่มี drop อะไรแบบนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้ my god ไม่มีบอล <laughs> ไม่รู้มันเจอง่ายหรือเปล่านะ starter น่าจะเจอไม่ยากหรอกอ๋ออันนี้สู้ได้อยู่นะ เออมียานี่ว่ะ มา อะไรเนี่ย rowlet The Chosen One โอ้โห มีฉายาแบบนี้ด้วยเหรอ เออสรุปเองบินได้หรือยัง คือผมก็อยากรู้นะว่ามันบินได้หรือยังอุ้ย Sucker Punch เหรอ What the fuck ชิบหาย วัดใจไหม <laughs> เรียบร้อยแตกตามระเบียบรู้สึกง่ายง่ายกว่า cobblemon เยอะ <laughs> ถ้ามีเมืองมีตู้ฮิวให้เดี๋ยวนะ ถ้าเราทุบล่ะ เออว่าเดี๋ยวนะต้องอันดับแรกไม้ก่อน นี่แหละนี่แหละไม้นี่แหละมันอยู่ใกล้ๆน่าจะ เอามาเลยกัน ยังไงมันไม่มีใครอยู่แล้วนี่เอานี่เอาคบเพลิงมาด้วย เอามาให้หมด เออตรงนี้มีกล่องไหมเอ้ยอ๋อมีนี่นะอุ้ยได้ขนมปังละ ได้มาอันนึงเอ้ยนี่อะไรเนี่ย daycare เดี๋ยวนะมันเอา daycare ยัดใส่ตัวเองได้ด้วยเหรอบ้านยังไม่มีเดี๋ยวหาทำเลก่อน แต่ว่าตอนนี้ขอโม่โด้ของก่อน ไหนบ้านไหนมี วิถีมาเฟียมันจบไปแล้ว นี่เข้าวิถีโจรแล้ว ไม่รู้ มียิมปะ อุ้ย แบมบิน ก็มีท่าบินไหมนะโอ้กาดี้ อดทนไว้อดทนไว้ อ้อ จบกันจบกัน กลับอีกแล้วเหรอไอ้เครื่องนี้ป่ะวะ เฮ้ยใช่ด้วยเดี๋ยวนะ <laughs> โคตรโจร ไหนไหนมีอะไรบ้าง อ๋อนี่มัน daycare นี่ว่าเอานี่มาด้วยเอานี่มาด้วย daycare นะไม่จำเป็น เอามาให้หมดเลยนี่อะไรอ่ะ เอ้านี่เครื่องฮิวเหรอเนี่ย หวานแหววเชียวสีชมพูเอามาด้วย อ้าว อ้าวเวรกรรม ผมไม่ได้ทำอะไร <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเน้นบลีดไข่กันแล้วเหรอเนี่ยแต่ก่อนไม่เห็นมีอะไรแบบนี้เลย นี่แหละนี่แหละที่นี่แหละที่นี่แหละ โอ้โหนี่เลยเหมาะเลย อันดับแรกนะตัดไม้ทำลายป่าก่อนอยู่ทางข้างบนดิวะ บ้านข้างบนเหรอ ไม่เคยทำ ปกติก็ไม่ได้สร้างอยู่แล้ว เฮ้ย ไม่เลวนี่ เดี๋ยวมันไม่มีแสงว่ะ โอเค คอยมองเห็นหน่อย craft อะไรได้บ้าง stone pick อ่ะ เอ้ย เนี่ย ตรงนี้มันมีปุ่มน่าจะเป็นยิมป่ะ อุ้ย ใครวะเนี่ย โอ้โห โดนดักตีออกจากข้างนอกเลยเหรอ แม่ Thunder Wave อย่าช้านะ เนี่ย ตีแค่2ฮิตก็จบแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้โห ฟิน เราว่าวัดใจไปเลย เนี่ย Bubble Starter อยู่ข้างหน้าเนี่ย เรียบร้อย พาคุณจอยกลับบ้านใช่ไหม โอ้โห ทำไมมันดุดันอย่างนี้วะเนี่ย นี่คืออะไรต้อนรับน้องอบอุ่นเหรอ มันไล่กัดไม่หยุดเลยว่ะ ทำยังไงดีเนี่ย ไม่ มันคือบททดสอบที่ดีที่สุดเว้ย เนี่ย ชนะมันไปได้ก็จบแล้ว นายจะได้เป็นเจ้าของเมืองนี้ล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดแหละ รอดแหละ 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 เออ อีกทีนึง อีกทีเดียวเท่านั้น ไม่มีท่าอะไร priority เลยเพื่อน โอ้ อย่าตายนะ อย่าตายนะ เจ็บ เจ็บ <laughs> โอ้โห เวลพุ่งพรวดเลย นี่ได้มาแล้ว redstone ฮิวด้วย ฮิวด้วย เอา โดนหมาไล่กัด ฝึกซ้อมอย่างนี้ทุกวัน ชนะแน่นอน โปเกมอนไฟฟ้าไม่กลัวแล้วเนี่ย ทำไมงูไม่กัด ทำไมหมามันกัดวะ นี่คือผลต้นเบอร์รี่เหรอ ไม่รู้ดีไม่ดี ทุบไปก่อน แล้วนี่อะไร ลัมเบอร์รี่ โอ้เจ๋งเลย เฮ้ย นี่มีกล่องเยอะเลย โอ้สงสัยกินแต่ไอ้นี่เนี่ย อุ้ย ดัสบอลได้แล้ว ได้ที่ชุบด้วยอ่ะ เยี่ยมไปเลยเนาะ เยี่ยมไปเลย นี่อะไรอ่ะ ตีนี่นี่ โอ้โห ที่นี่มันมีแต่โปเกมอนที่มันกัดได้ทุกตัวเลยเนี่ย โคตรดีฟ รอบหน้าถ้าโดนกัดที่เจ๊งเลยนะเนี่ย มีเลยคือต้องรอดให้ได้ ไม่จับหรอก อ้อ เรียบร้อย หลับอีกแล้ว เนี่ย คุณจอยเขาเหงา ไม่มีใครใช้บริการมีแค่เราเนี่ยแหละ นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย ตรงนั้นมีแสงสว่าง มันต้องเป็นแสงที่ดี บานเบิร์นไหมอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ มันคือสัญลักษณ์ของโปเกมอนโกวะ เสาโปเกสต็อปว่ะ เกมนี้มันจะให้ทุกอย่างเลยนะเนี่ย ไหนมีอะไรบ้าง มีกล่องปะ โอ้โห โอ้โหไม่ต้องทำมาหากินแล้วมั้งเนี่ย อะไรวะเนี่ยง่ายเกิน อันนี้อะไร ฮะ เดี๋ยว ได้จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วนะเฮ้ยมันง่ายไป เอาไอ้เสานี่ไปไว้บ้านได้ไหมเนี่ยโอ้โหโพ้นน้ำเผื่อตรงนี้เก็บสบายเลยเนี่ย วูดแลนด์ อี เฮ้ยข้างหลัง เมื่อกี้เห็นข้างหลังไหม
Oh shit.
ไปดีกว่า โอ้ my god หลุดยากแล้วอ่ะ <laughs> อันนี้หลุดยากเลย เอามาภาวนาว่าไม่ตีโอเคแต่รถดีนี่โดน2ทีหน้าแตกเนี่ย โอ้โหมันไม่เข้าเลยอ่ะทำยังไงอะเนี่ย ถ้ามันมีอย่างเดียวแล้วล่ะ เอางี้โดนตีก่อนรอบหนึ่ง เฮ้ยมันไม่ตีมันไม่ตีมีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ โอ้ spark แตกวะน่ะ โอ้โหไม่รอด โอเคไปเถอะ เผื่อชุบมาแม่งพุ่งใส่อีกแน่ นั่นอะไรวะน่ะ เฮ้ยไอ้นี่ก็มีผลเหรอวะ คืออะไรวะเนี่ย โอ้ my god เฮ้ยอุ๊ยโอ้ อะไรวะเนี่ยมันตามมาด้วยเหรอบอกเลยนะ ชุบมามีคนเตะกินได้ด้วยวะแต่อะไรวะเนี่ย มันตามไม่หยุดเลยว่ะใครก็ได้ช่วยที มันตามอยู่เลยอ่ะโอ้ my god มันเป็นอย่างเงี้ยมันจองล้างจองผลาญจังวะทำยังไง